จ้ะ
อ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งศิลปินกันบ้างดีกว่าครับ
จ้า
คนนี้เขาก็เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบกันไปนะครับเขาบอกชื่องานเก๋นะเขาบอกว่ารักดังๆในขอโทษรักดังๆในวันดีๆ124บวก5กับ Nat Sakdatorn
ยังไง โอ้ ชื่อยาวมากอะแต่ว่าอี 124บวก5เนี่ยเราไม่เข้าใจแล้วว่ามันดูงงๆสับสน
ใช่ คืออะไรเออ อืม
อยากรู้ต้องไปรอเฉลยจากข่าวนี้ค่ะ
เรียกว่าจัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ 29 ปีทั้งที งานนี้หนุ่มหล่อเสียงดี Nat Sakdatorn เลยขอจัดงานฉลองแบบพิเศษสุด กับงานวันเกิดการกุศลรักดังๆในวันดีๆ 124 บวก 5 กับ Nat Sakdatorn ที่จัดขึ้นณลานสยามดิสคัฟเวอรี่ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งบรรยากาศนั้นขอบอกเลยนะคะว่าน่ารักอบอุ่นมากๆ เพราะนอกจากเหล่าแฟนคลับจะมาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่งแล้ว หนุ่ม Nat ยังบอกถึงที่มาของงานวันเกิดในปีนี้ว่ามาจากความตั้งใจที่อยากนำรายได้เข้าช่วยเหลือน้องๆที่ขาดโอกาส เพราะเชื่อว่าในอนาคตน้องๆจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่เก่งและเป็นคนดี เลยอยากให้ทุกคนมีโอกาสเท่าที่เขาจะช่วยได้ค่ะ
จริงๆเราต้องเกิดวันที่ 24 แต่อันนี้เป็นวันที่ 29 ก็จัดมา late มา 5 วันครับ ก็เลยตั้งชื่องานว่ารักดังๆ ในวันดีๆ 124บวก5ก็124 ก็คือวันเกิด 24 มกราคม บวก 5 คือแบบว่าจัด late มา 5 วัน บวกกับว่าเป็นปีที่ 5 ในวงการด้วยนี่ครับก็ซึ่งงานวันนี้เนี่ยก็กลุ่มแฟนคลับกับ Nat แล้วก็มีสปอนเซอร์กรีน Nat นะครับร่วมกันจัดขึ้นมาเพื่อการกุศลก็คือรายได้ทั้งหมดเนี่ยมอบให้โรงเรียนเศรษฐเสถียรด้วยครับเหตุที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเคยมีโอกาสได้ไปทำงานในทริปของยุวทูตดาราศาสตร์ Astro Kids ของกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับที่กลุ่มดาราศาสตร์เนี่ยเขาก็จัดขึ้นมา แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงครับตัวเล็กๆชื่อน้องแพรวแล้วเขาก็มาจากโรงเรียนเนี้ยแล้วคือเวลาพูดก็คือต้องใช้ภาษามือกัน แล้วเราก็ รู้สึกว่าเฮ้ย ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้มีบางอย่างที่คนอื่นมีอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขามีแววตาที่แบบสดใสมีความสนุกกับการเรียนรู้ตลอดเวลานะก็เลยแบบรู้สึกประทับใจเขามากครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้างั้นวันเกิดปีนี้เราถ้าเราจะทำเพื่อการกุศลเราก็เลือกช่วยเหลือที่นี่ละกัน
นอกจากนี้ในงานทุกคนยังได้ร่วมสนุกกับเกมและกิจกรรมมากมาย ที่Natเตรียมมาด้วย ทั้งการเลือกซื้อเสื้อผ้าของNatที่ขนเอามาขายในราคาถูก การร่วมสนุกซื้อสลากของประมูล เพื่อรุ้นรับของที่ทางกลุ่มแฟนคลับ เคยประมูลได้ในปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังมีการแจกอาหารว่าง ฟรีในงานอีกด้วย ปิดท้ายกันด้วยการรับฟังเพลงเพราะๆเป็นอะคูสติกสบายๆจากNatซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย จะมอบเข้าสู่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชูปถัมภ์งานนี้รับรองว่าทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่ง Mango TV เราก็ขอปิดท้ายด้วยเสียงเพราะๆของNatในมินิคอนเสิร์ตที่จัดขึ้น ที่งานนี้มีคนช่วยร้องกันเพียบเลยค่ะ
บอกเลยว่า ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างแกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย
เออตกลงความหมายว่ายังไงนะเฉลยให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
1ก็คือ1มกรา 24ก็คือวันที่24
จ้า อ๋อ
บวกอีก5ก็คือเลยมา5วันคือเขาจัด late มา5วันแล้วก็อยู่ในวงการมา5ปี
จ้ะ คิดได้อ่ะ
คือเออใช่ create สุดๆเลยนะแต่กำลังจะบอกว่าอยู่วงการมา5ปีแล้วอะนานเหมือนกันนะ
<laughs> เออเออ หน้าเหมือนกันแต่ว่าหน้ายังเด็กใสปิ้งอ้อๆอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะก็
อืม ใช่ ครับผม
happy birthday ย้อนหลังไปด้วยนะคะ Nat
ครับผม